เดี๋ยวพาชม Cafe Mac กันหน่อยนะฮะ นี่ เป็นยังไงบ้าง นี่ใหญ่อลังการมากๆเลยนะ หลังคาเป็นอย่างสูง ก็เลยประมาณ 2-3 ชั้นเลยนะ แล้วตอนนี้จะเป็นพื้นที่โล่ง ข้างในเองก็จะมีโต๊ะ แล้วก็มีตรงนี้ มีจอนะครับ ที่ลิงก์มาอยู่ตรงนี้ด้วย เรานั่งอยู่ด้านหน้าตรงนู้นนะครับ แต่ว่าเข้ามาข้างในตรงเนี้ย นี่ให้ดูตรงนี้ก่อน เมื่อกี้นะครับ เข้ามาเลยเข้ามาตรงนี้ก็เป็นโรงอาหารที่เป็นที่ซื้อของอ่ะ แล้วตรงนี้ก็จะมีขวดน้ำนะฮะให้พวกเราได้กินเลย หยิบเอาเลยเนี่ยผมถือมาขวดหนึ่งนะครับขวดนี้ แล้วก็มา ดื่มนะฮะระหว่างตอนที่เรากำลังจะรับชมงาน WWDC 2023 นะครับ นี่เป็นพาทัวร์นะมีของอื่นด้วยนะ มี น้ำส้มน้ำอะไรเงี้ยอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ มีคนยืนคุมแล้วก็ เป็นโซนห้องน้ำเมื่อกี้ที่ ผมเดินไปนะครับ ให้ดูกันเร็วๆครับว่าภายในของ Cafe Mac เป็นยังไงนะครับดูดิปลูกต้นไม้อย่างนี้ด้วย ดู โอ้โห นะครับ พาชมกันเชื่อว่าหลายๆคนไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้ามา เชื่อว่าหลายๆคนไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้ามาผมก็เพิ่งเข้ามาครั้งที่2นะครับรอบที่แล้วไม่ค่อยได้เดินดูสักเท่าไหร่ ว่าเป็นยังไงนะ ดูนี่คือ ต้นไม้จริงนะครับอยู่ในนี้ มีกาแฟ ให้กดเนาะ อย่างนี้เลย นะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะไป นั่งรับชมงาน นะครับ ให้ดู บรรยากาศก่อนที่จะเริ่มงานนะ ว่า WWDC 2023 นี้นะเป็นไง นี่เป็นพื้นที่ที่ผมจะนั่งอยู่นะตรงนี้แถวนี้เสาตัวนี้นะครับ แล้วก็ จะหันหน้าไปด้านนู้นนี่แต่ว่าตอนนี้รู้สึก แดดจ้ามากเลย ขออนุญาตใส่แว่นก่อนนะครับ แดดจ้าสู้แดดไม่ไหว อ่ะนะครับโอเคไหวละสู้ต่อได้นะครับ นี่เป็นพื้นที่คนเยอะมากนะคนเยอะมากคนเยอะมาก ดูดิเดี๋ยวฝั่งของทีมคุกนะฮะเฟรก นะฮะก็จะขึ้นเวทีตรงนั้น นะเดี๋ยวเราก็จะนั่งรับ UV ตรงนี้กันนะครับ เสร็จงานนี่มี <laughs> เสร็จงานนี่บอกเลยว่ามีหน้าดำกันไปแน่นอนอ่ะ แล้วเมื่อเช้าทากันแดดมานิดหน่อยด้วยไม่ได้เอาติดตัวมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศก่อนเริ่มงานนะแล้วก็พร้อมพาทัวร์ Cafe Mac ด้วยนะฮะ แล้วบรรยากาศภายในก็จะเป็นของ The Ring นะฮะมีต้นไม้ มันดีอ่ะมันดีตรงนี้นะครับ ดีไซน์ตึกมาประตูเปิดใหญ่ๆนี่คือประตูที่เปิดได้ด้วยนะแผ่นใหญ่ตรงเนี้ยที่ผมชี้เนี่ยเปิดได้ด้วยนะเขาสามารถปิดนะ เพื่อที่จะให้เป็น indoor ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาเปิดออกมานะครับเพื่อที่จะเปิดรับ บรรยากาศภายนอกนะครับ นี่ให้ชมกัน โอเค ไว้รอติดตามกันครับ งาน WWDC 2023 กำลังจะเริ่มในอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ